แม่ ได้ยินไหมคะ ได้ยินข่อยบ่ แม่ เสียดายจัง อ้า เสียดายจัง ลองไหมลองไหม ไม่ไม่ตัวนี้ก็มี แต่ก็บ่ฮู้ว่าจักสิดังบ่ดัง แม่ เสียดายจัง อ้า เสียดายจัง เต้นในดอก เสียดายจัง ในดอกในดอก ในดอกก็ม่วนได้ เมื่อคืนฝันดีน่าตบฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้หน่อยสิ มาตั้งหลายหนเอาเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นนอนตีสี่อ่าเสียดายจัง โอ้ ทุกความโศกออกมาหยอกมาโยกแล้วความโศกทิ้งไป ไผบ่ฮักก็สร้างหัวบ่ใส่ใจ แฟนคนเดียว แต่ความสุขทางใจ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 โยกใส่หมอลำลองได้ดอก ได้ยินเสียง เปี้ยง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  จากเธอ ฟังอยู่ในหูเนี่ยมันน่ะม่วนคักแท้ <laughs> อ้าวไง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 งอง บ่พร้อมดอกค่ะ พร้อมบ่พร้อมได้ยินบ่ลองเสียงลองไมค์ไปคือเก่าล่ะ หิวข้าวแล้วข้อยก็ได้ <laughs> ไมค์บังกล้อง สายไมค์บังกล้อง อย่ามาบังกล้องข้อยเด้ อ่ะลองอีกเพลง เต้นไปนำ เต้นในดอก ไม่รู้ไม่รู้ยาวไปยาวไปในดอกก็ในดอก ไปหาจังหวะเอาเอง เป็นสาวรุ่นหมดทุกข์หมดโศกชีวิตหลุดโลกมาแล้วตั้งนาน หัวใจไม่เคยต้องการใครมาผูกพัน โลกฝันดอกนา มันเบื่อกับการเลิกลาจึงแสวงหาแต่ความม่วนเรื่อยไป หัวใจไร้คนเคียงคู่แต่การเป็นอยู่ละเริงแก้มใส หมดยุควิ่งตามผู้ชายบ่มีคู่ใจ บ่ตายดอกเด้อหากินหาเที่ยวฟินเวอร์นัดเพื่อนเจอหน้าฮ้านหมอลำ ถือพวงมาลัยละฟ้อนไปงามๆของพระเอกหมอลำเต้ยสักสองสามกลลลลอนชีวิตคนโสดอยากสิโยกสิฟ้อนอย่าให้ขาดตอนสิเดาใส่เด้งใส่ เขาบอกรุ่นนี้มีแต่ม่วนกับเมาบ่มีคำว่าเหงาบ่มีคำว่าเสียใจ เปลืองเหล้าดีกว่าเปลืองตัวเปลืองใจยาวไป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  กำไรชีวิตใส่ให้มันคุ้มอย่ามานั่งกลุ้มปวดหัวเพื่อใคร ปันสึกความช้ำมันเจ็บมามากบ่เลยคิดฝาก ฝากผีฝากใครเป็นโสดและดีสิกับไผก็ได้ เป็นโสดและดีสิกับไผก็ได้เป็นสาวรุ่นใหญ่ <laughs> บ่มีคำว่าเหงา Hey girl nothing is happy เอออะไรไม่รู้ ไปไม่ทัน มันก็คงจะเป็นแบบนี้แหละ <laughs> ร้องเพลงในดอก ดนตรีเอาไว้ในใจ ยาวไปยาวไปลองไม้ไปนำ ถือพวงมาลัยละฟ้อนไปงามๆของพระเอกหมอลำเต้ยสักสองสามกลอนชีวิตคนโสดอยากสิโยกสิฟ้อนอย่าให้ขาดตอนสิเดาใส่เด้งใส่ ขอบอกรุ่นนี้มีแต่ม่วนกับเมาบ่มีคำว่าเหงาบ่มีคำว่าเสียใจ เบื้องเล่าเบื้องตัวเบื้องตัวเบื้องใจยาวไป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  กำไรชีวิตใส่ให้มันคุ้ม บ่เคยนั่งกลุ้มปวดหัวให้ใคร รู้สึกความช้ำมันเจ็บมามากก็เลยไม่อยากฝากผีฝากใคร เป็นโสดเลยดีสิกับไผก็ได้ เป็นโสดเลยดีสิกับไผก็ได้เป็นสาวรุ่นใหญ่ <laughs> บ่มีคำว่าเหงา ฮู้ฮู้ สนุกอยู่คนเดียวนะคะม่วนอยู่คนเดียว <laughs> มีคนมาแอบเบิ่ง <laughs> Yes enjoy alone enjoy alone เอาอีกจักเพลงไหมคะ เพลงในดอก เพลงในดอกจัดไปค่ะยาวไป คิดซะว่าดนตรีอยู่ที่หัวใจของเรา แต่ก็มีคนมาแอบฟังนะคะแอบฟัง ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้กับใครไปเรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยกับการรอคอยที่เธอเห็นใจ แต่ทำเฉยเฉย ไม่เอ่ยคำพูดอะไร เพราะถึงยังไง เธอก็เลื่อนไหลอยู่ดี ร้องไห้ก็แล้วก็หึงก็แล้วเธอยังไปต่อ ไม่เคยจะพอเหมือนจุดอิ่มตัวของเธอไม่มี จึงได้แต่ภาวนา เห็นเธอเห็นค่าความดี ไม่เคยยอมหนีเพราะยังมีหัวใจแอน เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ ลองให้เต็มที่ ไปเป็นคนโน้นคนนี้ตามสบาย เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ เอาให้เต็มที่รับรองไม่มีฉันไปกวนใจ แต่หากมีสักนิด ที่เธอฉุกคิดขึ้นได้ ไม่รู้ว่าหัวใจ ฉันรอแบบคลอน้ำตา ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้ลับหลังอยู่เรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อย แต่เพราะรักเธอจึงยอมเรื่อยมา ถ้าหากเธอเห็นใจ อยากให้รู้ว่า ฉันเสียน้ำตา เพราะเธอไม่พอสักที อ่า จบลงไปนะคะ จบเอาเองเลยนะคะ ม่วนบ่ม่วนก็บ่ฮู้ละ ลองใหม่ลองใหม่ เพิ่นว่าไมค์ข่อยบ่ดัง เพิ่นบอกว่าให้เว้าแฮงแฮงแหน่ ข่อยก็เว้าแฮงคักแล้วเดะนี่เรือนข่อย ข่อยก็บ่ฮู้ว่าจักแฮงแฮงส่ำใดเพราะว่าข่อยปิดหูไว้ ข่อยก็ว่าข่อยร้องเอาสุดๆแล้ว ขอลองค่ะ ขอลอง อืม ในดอกในดอก ฟังฟังฟัง ฟังข่อยแหน่